มื้อนี้ก็ละต้มแซ่บอีกแล้วพี่น้องถ้าไปแซ่บๆเดี๋ยวนะครับ
สิเฮ็ดต้มส้มไก่ใส่บักกอกจ้ามื้อนี้ต้องต้มทั้งโตให้ได้
เอาอ่อน
หอมแล้วจ้าพี่น้อง บักกอกแม่ย่านี่คักอยู่เด้อจ้าพี่น้องมันรสชาติมันเป็นหวานอมเปรี้ยวพอดีบ่ฝาดนะ มาเด้อจ้าพี่น้องสิบ่คนเพราะว่าอยากได้ถ่านอยู่จ้าพี่น้องจัดไปเลยต้มไก่นี่ แซ่บๆเป็นเมนูในตำนานแล้วก็อยู่ตลอดกาล
มีแต่แนวคักๆโอ้เบิ่งครับพี่น้อง
ต้มไก่มื้อนี้มีห้วยไข่พร้อมเด้อจ้ะ
อย่างคักเลย
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนลูก เร็วๆสวัสดีค่ะก่อน
วันนี้ผมยาวสวย
ไหนผมสวย ไหนผมสวย บอกป้าป้าน้าอาหน่อยไหนผมหนูสวยตรงไหนลูก ไข่ไข่ไหนพี่ขิง ไหนพี่ขิง พี่ขิงสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะ
เอ้ ย
คนไหนป้าป้าคนไหนโอ้ยคนสวยได้ยกมือใครสวยยกมือขึ้น ใครชื่อมะลิยกมือขึ้น ใครชื่อมะลิโอ้โอ้ผมสวยบ่ลูกโอ้ยสวยเด้อ ป้าป้าที่เลิกป้าป้า ที่เลิกป้า ที่เลิกสี ที่เลิกป้า ป้า
สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับ พ่อน้อยไปเอาเบอร์มะขามครับ มื้อนี้ก็ละต้มแซ่บอีกแล้วพี่น้อง ถ้าไปแซ่บๆเดี๋ยวนะครับ โอ้เบอร์มะขามก็งามขนาดเลยเลือกเบอร์แก่มันออกก่อนว่ามันออกเมื่อไหร่ละ นี่ แซ่บๆมื้อนี้ก็ได้ปะพี่น้องบ้านนี้
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้อง อันนั้นค่ะกำลังอัน โอ้น้องมะลิลม อันให้ข้าวหมูแดงให้ลูกให้หลาน
ป๊าดก็เป็นตาแซ่บนะครับ
เอาจำก็ได้กินแล้วได้แซ่บบ่ซั่น
สุดเท่านั้นล่ะครับผม อันนี้เป็นกับข้าวของลูกของหลานครับผมน้องหนูขิงครับ มาเล่นน้ำครับผม
ลมพัดโน้นเสยไปละ
หลายเทื่อแล้วอ่ะ
หลานสาวมาเล่นน้ำครับผม ป้าไส้ก็เลย
<laughs> แซ่บๆจ้าพี่น้องตัว
ป้าน้องหนูขิงสวัสดีแล้วครับ ป้าไส้ก็เลยเฮ็ดข้าวหมูแดงสู่กินครับ <laughs> หนูขิงอยู่ป.ใดแล้วครับ
ป.3จ้ะ
อยู่ป.3 จ้า
ลูกผู้ใหญ่บ้านค่ะ
<laughs>
หาตะไคร้ไว้ใส่ต้มไก่จ้ะแล้วก็ใส่เหล่าบักกอกใส่ มื้อนี้สิเฮ็ดต้มส้มไก่ใส่บักกอกจ้ะติดใจจากมื้อที่เฮ็ดลาบแล้วต้มโคมันใส่บักกอก มื้อนี้ต้องต้มทั้งโตให้ได้
เอาอัน ตู้เย็นไว้
ใส่บักกอกหอมๆค่ะ
เมื่อเช้านี่คือเย็นไว้แต่ว่าเป็นหิมะล่ะ
แล้วก็ พี่น้องอันนี้เป็นสูตรก็บ่รู้ว่าผู้ใดสิมักนำบ่ถ้าต้มใส่บักกอกใส่ใบบักขามนำจ้ะมันสิได้ความหอมความส้มที่มันเข้ากันมากๆ
เข้ากันปานเลข11บ่ครับ
12
<laughs> 12มันบ่ค่อยเข้าปานใดเดะครับ
นี่พี่น้องแนวละต้ม
ตอนแรกว่าสิบอกให้เถอะพ่อเชื้อเนื้อสิต้มตะโคง
มานี่ มันขนาดเลย
อ๋อไก่พ่อรุ่นนี่แม่นบ่ครับพ่อครับ
อันใกล้ซื้อน้ำปลาจ่อยเมื่อวานนี่
อ๋อ
พอรุ่นอยู่ใส่
เป็นชุด แข้งขาโหมันอยู่นี่
ครับ
เอาเดี๋ยวเราไปฟักก่อนได้พี่น้องบัดนี้ฟักต้มแซ่บๆมื้อนี้แหละครับ
น้องคิงคำว่าเยี่ยมน้องคิงบอกภาษาด้วยลูกภาษาจะตื่น
โอ้มันอยู่ได้ลูกเอ้ย
นะลูกอ่ะ
ซอยแบบฝักแบบตอนใหญ่ๆเลยตัวนี้ครับพ่อครับ
แม่นลูก
ยืมมาคนไปหาหนองแล้ว
นี่หั่นข่าหั่นตะไคร้ครับผม ข่ากับข่าเหลืองครับ
ใส่ละสาก การตัดเฉียงนี่มันมีความหมายนะพ่อตำรู้ไหม
บ่รู้ครับ เพิ่มพื้นที่สัมผัสบ่ครับ
เพิ่มพื้นที่หน้ามันให้ความหอมระเหยมันออกเยอะขึ้น ข่ามันเป็นข่าเหลืองแช่ตู้เย็นไว้ด้วยจ้ามันก็จะเป็นสีประมาณนี้ เอ๊ะ
กระยา ตาลงป่ามัน เออว่ามันหาเฮา
ใส่พริกซอยน้ำค่ะเพื่อความแซ่บ ปรุงไปเลยจ้าพี่น้องตะเกลือไปจ้ะ เกลือเยอะๆ นี่สิใส่รสดีน้ำจักหน่อยหนึ่งจ้ะ ก็ผงชูรสนิดนึงค่ะ แล้วก็สิไปคั่วให้มันหอมๆมื้อนี้สิบ่หยอดน้ำปลาแดกเด้อจ้ะเพราะว่า สิซึมซาบความหอมความรสของบักกอก เว้าอยู่แต่3มื้อแล้วล่ะต้มไก่ใส่บักกอกบักกอกอยู่ มื้อนี้เฮ็ดอยู่เตาแก๊สในเรือนเด้อจ้ะเพราะว่า ถ่านก็ ทำละหมดแหละแล้วก็ลมมันแรงจ้ะคันเตานั้นสิบ่ได้กินง่าย
ก็คือถ่านมันสิหมดล่ะครับผม กระทรวงพลังงานช่วงนี้นี่
เรากำลังทำการ <laughs> เร่งงานให้อยู่ อ่อนๆจังเลย
ให้ตำเตรียมน้ำมาไว้ถามบ่ครับทราย
มีอยู่ค่ะ น้องมะลิ หอมแล้วจ้ะพี่น้อง
อย่างเดียวหน้าหน่อยครับ
มีผู้ใดลองเฮ็ดสูตรนี้กินเบิ่งไปจ้าพี่น้อง สูตรต้มไก่บ้านพ่อน้อยซอยเดิม
สูตรขั่วก่อน
สูตรโบราณสูตรโบราณพ่อแม่ตั้งชื่อให้ ถ้าผู้ใดใส่บักขามเปียกก็คือเอาบักขามเปียกไปคั่วพร้อมๆกัน
มันความสมความนัวความหอมมันที่
สีสันมันจะได้ดีมาก
ครับ สีสันก็ได้นำพร้อมครับผม
หอมไป
ช่วงนี้กินง่ายครับผม เฮ็ดใส่เตาแก๊สเลยครับ
ก็กินได้อยู่เด้อจ้าแต่ว่าในความรู้สึกเราแบบ อรรถรสมันก็ไม่เหมือนเตาถ่าน รู้สึกถึงความหอมความอิหยังซี้นะแต่มันก็สุกคือกันนั่นล่ะจ้าบ่ได้คิดอิหยังมากมายก็บ่มีหยังต่าง พอไก่มันแบบว่าใกล้สิเปื่อยแล้วเราก็สิเริ่มทำการใส่บักกอกเลยจ้า เอาเปรี้ยวๆไว้
ตำละมักสมครับ
บักกอกแม่ย่านี่คักอยู่เด้อจ้าพี่น้องผู้ใดได้มีโอกาสไปเล่นอีสานบางน้อยไปเก็บบักกอกเด้อ
มะกอกต้นอยู่หน้าน้อยล่ะครับ
เนื้อมันหลายแล้วก็ มันรสชาติมันเป็นหวานอมเปรี้ยวพอดีบ่ฝาดน่ะแหมค่ะ อีกจักหน่วยเนาะ แม่ย่าเลาก็ดีดีเดะหาแต่แนวมาต้อน
เพิ่นว่า <coughs> คนเราศีลเสมอกันเดะครับจึงได้อยู่นำกันครับผม
ว่าจั่งซั้นติ
ทรายก็สิดี คือกันล่ะครับ
บ่ทรายแบบบ่ได้ศีลเสมอต่ำเด้อ
คนเรา
<laughs> ทรายดันมาอยู่ซื่อๆ
คือตำเชื่อเรื่องนี้อยู่เดะครับแบบว่าคนเราศีลเสมอกันล่ะครับจั่งสิได้อยู่นำกัน คันห่าศีลบ่เสมอกันก็อยู่นำกันแล้วก็ไปนำกันยากก็ได้ปะกันไปอีกครับผม แม่นบ่ครับทราย
มาค่ะ น้องยาซิมอยู่
<laughs>
ใส่บักกอกแล้วใส่ใบบักขามนำจ้าพี่น้อง หมายถึงว่าเราอยากได้ความส้มเพิ่มขึ้นไปเพราะว่าเราใส่บักกอกซื่อๆมันแบบว่าอาจสิยังบ่ได้ส้มถึงใจเราอะนะ
ป๊าด หอมใบบักขามอ่อนกับใบกับบักกอกครับ
เป็นไง ถ้าพ่อถือช้อนค่ะมาชิมเบิ่งดู
แต่ว่ากลิ่นบักกอกแรงกว่ากลิ่นใบบักขามอ่อนครับ
โอ้ย ซายกินได้กินเทื่อแรกแล้วซายติดใจคักแล้วต่อไปนี้ซายสิต้มไก่ใส่แต่บักกอก
แต่ว่าต้มไก่ใส่บักกอกน้ำมันสิออกแบบว่า
บักกอกสีน้ำ
ครับ
อ๋อสีน้ำมันแหละ
ซิมได้แล้วบ่ลูก
จ้ะลองเบิ่งค่ะ
ไฟ QC ครับผม
แซ่บบ่แซ่บก็สิได้
จางเค็มเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวไปเอาใบอัน บักขามกับผักชีก่อน
โอ้พ่อน้อยไปเปลี่ยนหลังคาใหม่ครับพี่น้อง ตกแต่ง เนี่ยแจ็คเป็นผู้ตัดบ่ครับ
พอดีแล้วได้ลูกได้การหอมมะกอกพี่น้องเอ้ย แม่นไปร้านตีแจ็คก่อนเลย ต้มไก่เสื้อมะกอกเอาครั้งสองแล้วเด้อพี่น้องมันแซ่บ รอบแรกนั้นลองเบิ่ง บาดนี้ครั้งสองครับแซ่บคือเก่าครับพี่น้องมาแซ่บๆเดียวเด้อครับ สอนเด้
โอ้ล่มครับ
มันเงียบๆอยู่ไกลก็ได้เด้อ เสื้อเบอร์มะขามอ่อนนำครับพี่น้องมาแซ่บๆเดียวเด้อครับไปบาดนี้ละผงหม้อละ
แต่ว่า
ลืมเสื้อผักหอมบ่ลูก
พ่อปู่น่ะ พ่อปู่น่ะเลาเคยต้มไก่ใส่อันนั้นให้กิน
จานลง
ใส่ใบโหระพา ก็แซ่บอยู่เดะ
นี่นึกว่าแต่สิเว้าพื้นพ่อรุ่นนะ
บ่เคยเว้าพื้นปู่กับย่าจั่งซี้เบิ่งแหน่ปู่น่ะเออสิเว้าพื้นแล้วบัดนี้ พอคลอดน้องมะลิมาน้องมะลิน่ะคือปู่
เออ
เพิ่นก็ไปหาเว้านำเขาน่ะปู่อิหยังว่าลูกไผ่ตาซังปู่ตอนท้องหลานก็เลยหน้าคือปู่ เอ้ยหาเว้าบาปซะ มาเด้อจ้าพี่น้องสิบ่คนเพราะว่าอยากได้ท่านี้อยากได้ผักแบบสีแบบนี้เลยจ้ะ ปีใหม่นี้ผู้ใดยังบ่มีเมนูกับแกล้มเมนูซุมแซวเมนูโฮมตุ้มกันนี่เด้อจ้าพี่น้องจัดไปเลยต้มไก่นี่ แซ่บๆเป็นเมนูในตำนานแล้วก็สิอยู่ตลอดกาล
มาเด้อครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับนี่ต้มไก่นี่ เสิร์ฟมะเกาะ ยอดมะขาม โอ้มีแต่แนวคักๆโอ้เบิ่งเอาพี่น้องมีมันไข่ไก่เด้
ห้วยไข่ ต้มไก่มื้อนี้มีห้วยไข่พร้อมเด้อจ้ะ
ลูกพ่อ อย่างคักเลยมัน
พอ
ไว้นี่เด้เปิดเนาะเอามา
เปิดแม่ผู้ใดมักจำ
นี่พี่น้อง มื้อนี้กินกับแจ่วแมงดาครับพี่น้องมื้อนี้
อันนี้เป็นกระปุกไว้ถ้าแถมพี่น้องดอกครับผม
ยามจัดโปรโมชั่นครับพี่น้อง
แปลว่าหยังพอผม
ยามโปรโมชั่นพี่น้องก็รีบจับจองเด้อก็ได้ของแถมนำครับพี่น้อง นี่
เล่าใจเด้กันได้ของแถมนะ โอ้หอม
หอมปะ
ลมพัดมาแล้วหอมแมงดาห่วยปาน
กับแจ่วแมงดาหอมๆพี่น้อง โปรโมชั่นแถม ฮะโอ้ลมหนาวพี่น้องเอ้ย เข้าตัวลมหนาวนี่แหละ
ไปกินต้มไก่โต้ลมหนาวโอ้
โอ้ลมผักลมผัก
ย โอ้ย
เป็นไป
พี่น้องมึงนะครับ
พอจะเอาตอนหยัง
แนวคักอีแล้ว
พ่อสิหาตูดไก่ไว้ให้
นะ ทางกันนะทางนี้ละเสื้อแจ่วแมงดานำจังไหมก่อนเด้อ
แม่
มันติดวงซื้อเดี๋ยวลูกติดวง
กบกินบักกอกคน
มีละ
ข้าวสดด้วยพอลมมาสามเทื่อเซาเย็นเลยโอ้เซาร้อน
ปานนั้นบ่ลูก
อีหลี สมคิดอยาก
ถึงแซ่บถึงหอมพี่น้องเอ้ยมาเด้อทุกคนทุกท่านครับ
สิพาพี่น้องมาซิมห้วยไข่
โอ้โห
พอ
ข้าวข้อนี่ครับเดียว
เอาตัวลูก
โอ้ยามมันบ่มีได้แต่ในมันไปไว้ใส่อ่อมบอนก็แซ่บเดะ
ปานนั่นบัดนี้ครับ
เออซายเห็นเพจอิหยังวะเขาเจ้าสิเฮ็ดไปต่างประเทศนะพ่อเพิ่นสิฝานฝานฝานเป็นเนื้อมันออกมาแล้วก็ตากแห้ง
มาเกาะนี่บ่
อืม
มันก็มีสิทธิ์เก็บได้คือว่าเนาะ
เซาร้อนเหรอ
มีได้เป่าเดยวโลมันลองมาแล้ว
หอมบักกอกบ่ครับทราย
มันเป็นคือจั่งคิดอยากเลยจ้ะมันมีความหอมบักกอกสรุปคือทรายมักกินบักกอกจ้าพี่น้องคันผู้ใดบ่มักก็ข้ามไป
เอาแล้วบ่ครับ
จ้ะแอดมินดำเลาอยากซิมฮวยไข่จ้ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมากินข้าวนำกันเด้อครับผม ป๊าดอิหยังคืออยู่หน้าต่ำคักแท้ครับทราย
ฮวยไข่อะแม่น
ห้วยไข่บ่ครับ <laughs> โอ้ยอันนี้ก็ห้วยไข่คือกันเด้อครับนี่
มาเกาะแม่ตูนี่
ได้การเนาะพ่อเนาะ
แซ่บเนาะมันส้มแซ่บ
มันบ่ฝาด
ส้มอมหวานจังไหม มาหอมๆเสือก้อยเสือลาบเสือต้มเสือแกงแซ่บพี่น้อง
เป็นไงจ้ะตำบักหุ่งตั้งแต่ได้บักกอกแม่ตู้มาใส่ตำบักหุ่งซุมื้อ
มีท่านได้ลองเสิร์ชดักก้อยงูนะ
โอ๊ย
บักกอกบ่ครับพ่อครับ
<laughs>
ลองบ่ซะ
เจ้าว่าคักเนาะ
<laughs>
มันละซีนแรกก็ต่อย
<laughs> แซ่บอีหลีพี่น้อง
ว่ากินเนื้อมันแน่เลย
อืม
ตอนขา พี่น้องแซ่บๆเดี๋ยวเด้อ
อ๋อ สนามคัก
อากาศแบบนี้นี่พ่อมักบ่ครับ
หือ <laughs>
เพราะมีค่อยมักได้หน้าหนาว
<laughs>
เอะมืดมือกับมีขี้ง้อซ้ำตอนไปอาบน้ำพี่น้องเอ้ย
ตอนแบบ
คัน อาบน้ำแล้วแล้วหรอสว่างเด้สำหรับยามมื้อแลง
สเต็ปพ่อน้อยนี่ต้องอาบน้ำก่อน6 โมงแลงเด้เด้เนาะครับเนาะ
ก่อน4 โมงแลงซะ
<laughs>
ก่อนกินข้าวคันได้เวลา
ถ้าพ่อไปต่างประเทศนำทรายบ่ได้ดอก
อยากไปอยู่บ่ครับพ่อครับ
ไปแล้ว เธอก็คิดอยู่จะไปเห็นบ้านเมืองเพิ่น
<laughs>
เธอก็
ไปเที่ยวสปป.
ไปแท้จะไปได้ขี้ง้อ
ลาวบ่ซั้นสิพาไป
คืออยู่อาหารป่าเพิ่นหลาย เพราะละห้ามไปกินประเทศเพิ่นมันยังมีพิษพรบ
ไป ครับ กินไอ้
พ่อต้องไปทางอันนี้เนาะคันไปหางแปงอาหารป่า
บาง
โคบ้างแล้วลูก
อิหยังเกาะรึอั่น
ลาวใต้บ่ครับ
แต่มันเป็นหม้องท่องเที่ยวแหมจำอิหยัง
มอนคอเนี่ย
ทางปากเซทางอิหยัง วังเวียง
ครับก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อครับมื้อนี้ต้มไก่เสือมะกอกแนวนี้เลยพี่น้อง ขอบคุณครับผม
ค่ะ
แซ่บกับแจ่วแมงดาหอม
ฮวยไข่เต็มพระถาดอยู่จ้ะ